เออ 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 เออโอ้ยบ่เสียมันเสียมวย เสียว่ามันเสียมวย โอ้โคตรมันเลยอ่ะ ใกล้แล้วครับใกล้สิแล้วแล้ว โอ้ ครับต่อ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้ว ปัญหามันต้นไม้มันอยู่กลางหัวโพ้นครับมันเอาหางขึ้นไปเกาะว่าได้ เอาหางขึ้นไปเกาะว่าได้มันเลยเฮ็ดให้เราใส่เวลาโดนจักหน่อย มันจะใส่ไปมีดอย่างเดียวครับเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันจะหักทับหัวอยู่นั่นน่ะ งาไหม ออกแท้ มันต้องใส่ใบมีด8 ฟุตแล้วรถเสียลั่นนี่ มันแห้งเกินฮานา <laughs> ออกมันสิออกแล้วนี่ เออ อังอีก เออ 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 เออโอ้ยบ่เสียมันเสียมวย เสียว่ามันเสียมวย โอ้โคตรมันเลยอ่ะ ผมได้มัน <laughs> มันคนเดียวเลย ผู้ใดบุมวนกับจาง มาแล้วมาแล้ว แล่นตามรถเสีย <laughs> เออ เออ ออกแล้วออกแล้ว ตั้ม เนี่ยเป็นไหนจูว่า จูว่ามึงอยู่บ่ โอ้เงาบอกไงเลย มึงไม่อยู่ มึงก็ไปว่าสั่นมันวะ จ้า เป็นจังไดบาทมึง โดดใส่กบนี่ <laughs> โดดใส่คือกบนี่เป็นไดอยู่บ่มึง ฮะ เอ้ย ทีเดียวรู้เรื่อง เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะ บอกแล้วอย่าให้โมโห รถพี่มันแรงน้อง เฮ้ มันสีสันของเกียร์กลางดังคากๆนี่ มันสีสันของเกียร์กลาง ผู้ใดใส่เกียร์กลางมาต้องรู้นะครับมันจะดังคากๆหรอก <laughs> จังหวะบ่ได้มันจะกึดๆจังหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ของเขาดีอยู่แล้ว เอาทางมาเสียทางมา อู้ลีลานะวะ ดับเครื่องชนเลยรุ่นนี้ โอ้โหมันจะโดดขานทั้งคุณไปดิ <laughs> ว่าเสียบลงนั่งหุ่นเอาไว้ได้บาด ขึ้นมาได้ดิ มันแห้งเกินโพด <laughs> โอ้ไปถ่ายมุมใดก็บ่ได้เลย ที่จะมองย้อนเสียง บ่มีเหลี่ยมถ่ายเลย อ่ะไปยืนถนนแล้วกันเฮา โพดครับโพดมันเป็นหน่วยหน่อย ไปละรถ <laughs> ใส่บัวรถโอ้หกขัก มาเกตหญ้าทางนี้ออกก็ได้นะนี่ เกตหญ้าทางนี้ไหม โอ้ซ่องดังมาแล้วซ่องดังมาแล้ว <laughs> ซ่องดังมาแล้วเดี๋ยว รูปออก รูปออกไอ้ให้มันบังกล้องซื่อ ไหนซ่องดังเข้ามาล่ะไหน <laughs> ก็แขก Channel โอ้มาแล้วก็แขก Channel มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มานะครับก็แขก Channel
โอ้มาหาล้อเล่นครับ
มา collab บ่ collab บ่
collab มาเนี่ย
วันไหนสั่งให้เจ้าเคลียร์ทางออกมันบังเล่นกล้อง <laughs> นะครับโกแขกก็มาแจมแล้วครับ โอ้มาสายจักหน่อยมันเกือบลงเบิดแล้ว <laughs> ผ้าซัดเด็ดเลยโกแขก Channel เนี่ย มาครับบานนี้ต่อ เมื่อกี้มันสั่งรถไถให้กวด เฮ้อนี่ออกให้แล้วครับมันบังกล้อง <laughs> สั่งกับร้านก๋วยเตี๋ยว ไปจวด ทีนี้จะมาบังกล้องมาเนี่ย เอา หางสามแป๊บเดียวครับ ตะมั่งหัวโพ้นลงได้แล้ว โทษครับ โกแขก Channel ก็มานะครับผม
เดี๋ยวพอโกแขก Channel ของเราครับเนี่ย มาผม640ครับ
โกแขก Channel ก็มาครับพี่น้อง เอา จวด รถเพิ่นบ่ได้ออกงานครับวันนี้เพิ่นเลยมาหาทายหมู่ รถไอ้แมสซี่ฟอร์ดเพิ่นบ่ได้ออกงานบ่ได้มาหาทายหมู่ จวด โอ้ว่ามันหน่วยหน่อยบ่แม่นครับมันหน่วยบักใหญ่ตัวนี้โพน สุดยอด หางสามนี่ข้าวเดียวครับถ้าเอาหัวโพนลงได้เกาะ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 แล้วก็ดัน เออ เสียงยังล่ะ ผานแตกว่ะ โอ้ยอย่าว่าทางแตกเลยเว้ยมันสิบ่ได้ไถให้ได้ดิ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ หลบออกนะโกแขกเลย มันโดดโค้มเจ้าเด้ <laughs> ไปยืนอยู่ทางวิธีกระสุนบ่ได้เด้มันเขาเจ้าโดดโค้มหมดเด้ <laughs> รัด เออ <laughs> บ่ได้บ่ได้ก็ยังหวงก็ยังหวงต้นไม้นั่น ต้นไม้เอาลงบ่ได้นี่ เอาไว้แต่เศร้าห่มมันว่าเจ้าของเพิ่น โอ้ หักทับถ้อยเสียห่างเด้ หักทับหัวคนมันเป็นหยังเด้ ใหญ่มันถือถ้อยเสียมันสิเบี้ยว
ฮอลแลนด์เทอร์โบครับ
เบิ่งเอารอดครับความแรง แรงจริงๆ เป็นซื้อลื่นน้ำเลย เครื่อง Power Star เนี่ย เอา เยียบ ใกล้แล้วครับใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้จะแล้วแล้วครับผม กา สิดันซุ้มนี้ลงไปถมห้องจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮ็ดเป็นไม่ให้เฮ็ดมันเป็น slope นะครับ เพื่อเขาจะปลูกอ้อยได้โอ้ จะได้ยินเสียงผมหมดแล้วนี่ <laughs> สามไอ้น้องมาเจอกันเป็นยังไงครับ อันนี้เสียลั่นนะครับไอ้ไงมู อันนั้นโกแขก Channel อันน้องไซลานะครับ ครับฝากไปติดตามช่องเพิ่นนั้นไหมนะครับผม <laughs> ฝากไปติดตามช่องเพิ่นนั้นนะ กล้องโกแขก Channel นะครับผมเพิ่นกำลังเพิ่นจะเปิดช่องใหม่นะครับ ถ้าผู้ใดเป็น FC เพิ่นก็ไปกดติดตามเพิ่นได้ครับผม แต่ว่าเสียล้านมาบ่เฮ็ดดอกว่าซั่นบ่มีเวลา <laughs> งานหลายนะครับ
ได้กันดีครับพี่ยังครับเนี่ย ได้
<laughs> นี่อย่างโอ้มาถ่ายกับเอ็มหุ่นไปถ่ายรถไถหุ่น ถ่ายกันยังไงเดี๋ยวนี้ ใกล้แล้วครับใกล้เลยแล้วใกล้เห็นความจริงแล้วครับผม โอ้เอาโพ่นลงนี่ได้พื้นที่หลายขนาดครับบ้านนี้ เรื่องดันดินต้องให้เพิ่นเลยครับ6640ใส่เทอร์โบเข้าไป ว่ามันแห้งก็7740เอาโลดเว้ย เอาดันมา เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม6640เสียล้านมางโพ้นเพียงตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ใสฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ